สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องเลียวก้าชาแนลครับ วันนี้เลียวก้าชาแนลสิพาพี่น้องมากินมาม่าผัดพริกเกลือ พี่น้องมาเบิ่งนี่ เป็นตาแซ่บบ่ คอมเมนต์มาให้ฟังแหน่ อันบ้านสีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ข้อยอยากรู้ <laughs> ถ้าบ่เป็นตาแซ่บข้อยสิเซาเฮ็ดแล้ว คลิปนี้เซ็ง <laughs> เอาละครับ แซ่บๆ นำกันเลย มาม่าผัดพริกเกลือมีอะไรนะครับ เราไม่ใส่เครื่องปรุงแล้ว เราไม่ใส่เครื่องปรุงของมาม่านะ เราจะปรุงเครื่องด้วย เกลือ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ชูรส พริกขี้หนูหั่นนะครับ แล้วก็ต้นหอมหั่น กระเทียมแค่นี้เอง แซ่บพี่น้อง แล้วก็ตามปรุงรสตามใจตัวเอง เค็มหวานก็แล้วแต่ แต่ว่าของข้อยแซ่บ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน พี่น้อง มาม่าผัดพริกเกลือเราใส่กุ้งด้วยนะ ครับ พี่น้อง แซ่บนัว เผ็ด <laughs> แอบเผ็ดเพราะว่าใส่พริก ไอ้พริกขี้หนูหั่นเยอะมาก กุ้งเนี่ย กุ้งเด้ง แซ่บๆ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ มาม่าผัดพริกเกลือ มาม่าผัดเกลือ <laughs> พี่น้องแซ่บๆ ต้องลองมึงเด้อ ข้อยบ่ได้อันถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ แล้วว่าอันถ่ายยามมื้อเช้า สิสวยไปเฮ็ดงานไหมพี่น้อง แค่นี้ก็สิสวยแล้ว คันมักคลิปของเฮาพี่น้องก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์นะครับพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันติดตามก็กดติดตามให้เลยนะครับเด้อ กดบ่ยากได้ติดตาม กดเป้ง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 ตรงกระดิ่งนะพี่น้อง <laughs> กดติดตาม แล้วก็ฝากอันแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ เรียวก้าพาแซ่บครับ เดี๋ยวสิขึ้นอันรูป Facebook ไว้หม่องนี้นะครับเด้อ ฝากอีกหนึ่งช่องทางครับพี่น้อง เอาแกง เอาว่ากันหูหม้อ เดี๋ยวหมู่เจ้าเห็นหูหม้อข่อย หมกพริก พริกแดงเถือก พริกจินดาพี่น้องพริกไทยบ้านเฮาล่ะ บ่แม่นพริกขี้หนู กุ้งก่อน นัว หมกแดงแก้เผ็ดพี่น้อง กุ้งแก้เผ็ดกัน ช่วงนี้กิน เส้นสองคลิปติดแล้วพี่น้อง คลิปที่แล้วกินอันก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นพะโล้ คลิปนี้กินอันคลิปที่แล้วกินเส้นเล็ก คลิปนี้กินมาม่า เอาบ่พี่น้อง คลิปต่อไปผมจะกินขนมจีนขนมเส้นขนมจีน กินหยังกันคือเก่าเลยพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่า <laughs> ขอแซ่บ แล้วแต่บักพริก ถ้ายังมือเป็นแสงกับสีมืดๆเด้พี่น้องบ่คือถ่ายยามมื้อคืน แซ่บแฮง เหลืออันมุนๆมันพี่น้อง เราต้องเริ่มกิน เพราะบักพริกหลาย ย่านบักพริก <laughs> ใส่กระมักเผ็ด เอาละครับ คลิปนี้อันข่อยก็สิมาอันแซ่บๆนัวๆให้พี่ๆน้องๆได้มีความรู้สึกว่าหิวข้าวนำ อยากกินนำ หรือว่าน้ำแตก น้ำลายแตกนำ บางคนอาจสิบ่อัน มักคลิปของเฮานะครับ แต่ว่าก็บ่มักก็ให้ผ่านไปครับพี่น้องเนาะ บางคนบ่มักยังมาซ้ำเติมเฮาด้วยกันนั่นน่ะ กดโป่งลงพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาบ่เป็นหยัง ว่าแต่เข้ามาได้ยอดวิวพี่น้องเนาะ แล้วบ่ว่ากัน คลิปบ่ปัง คือระฆังอันวัดบ้านดอนเนาะพี่น้อง คลิปข่อยก็ได้ เอาละครับ ก่อนสิไปจากพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เลียวก้าชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook เลียวก้าพาแซ่บนะครับพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน มีเงินใช้หลายๆ เด้อ คันมีใช้หลายมาแบ่งข่อยแหน่ เดี๋ยวสิขึ้นหมายเลขบัญชีให้พี่น้อง <laughs> ไผถึกหวยก็ได้ ไผรวยนะครับเนาะ เอา ผู้ใดบ่รวยก็สู้ๆ กันต่อไปครับ มื้อนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย